สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 18 มีนาคมปี 2567 ครับ สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมหลายท่านก็บอกว่า มันมีวิธีการนะครับกรอกหรือวิธีการลงทะเบียน เพื่อรับส่วนลดนะครับค่าไฟฟ้าอย่างไรนะครับผมวันนี้นะครับหาข้อมูลแล้วก็มาแบ่งปัน แนวทางสำหรับในเรื่องของการ ลงทะเบียนนะครับผมนะครับ ตามข้อมูลครับที่ล่าสุดนะครับผมก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับในส่วนของนะครับผู้ที่ดำเนินการอยากจะรับสิทธิ์ตามคุณสมบัตินะครับผมนะปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ที่ได้รับการแจ้งผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ จากกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับประมาณ2ล้านสิทธิ์เนาะนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการขอส่วนลด ค่าไฟฟ้านะครับนะแล้วก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนเนี่ยนะครับผมตามที่เคยแบ่งปันข้อมูลไว้ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่จะต้องใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าต้องมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับ1สิทธิ์ต่อครัวเรือนต่อบิลนะครับแล้วก็ต่อ1หมายเลขผู้ใช้นะครับการไฟฟ้าเท่านั้น 2ครับผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า แต่ไม่เกิน315 บาทวงเล็บรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อครอบครัวต่อบิลเดือนกรณีค่าไฟฟ้าเกิน315 บาทวงเล็บรวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะไม่ได้รับสิทธิ์จากมาตรการนี้นะครับ และข้อที่3ครับผู้ใช้ไฟฟ้าต้องชำระค่าไฟฟ้า เต็มจำนวนตามที่ระบุในบิลแจ้งค่าไฟฟ้าและกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไป 4 ครับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน50หน่วยในเดือนใดจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้นนะครับ 5. ผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและต้องการใช้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าต้องทำการลงทะเบียนครับผ่านช่องทางที่กฟผ.กำหนดและให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียม นะก็คือต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เตรียมในเรื่องของบิลนะครับผมที่เราจ่ายค่าไฟเพื่อจะดำเนินการกรอกข้อมูลนะครับ ถ้าเราเข้าที่เว็บไซต์นะครับเขาจะกำหนดในเรื่องของหน้าตานะครับผมก็คือ โครงการนะครับลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มี 2 ปุ่มครับ ปุ่มลงทะเบียน และก็ปุ่มตรวจสอบนะครับ หน้านี้เขาบอกว่าระบุเงื่อนไขนะครับผมที่ละเอียดที่เราบอกตะกี้เนี้ยซึ่งก็บอกเงื่อนไขนะครับรายละเอียดนะครับตามที่เราแบ่งปันไป ขั้นตอนของเขาแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะครับผมนะในเรื่องของการดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการลงทะเบียนครับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ซึ่งก็จะมีการกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ากรอกอะไรบ้าง ในส่วนที่2ครับก็คือการรับทราบผลการลงทะเบียน ซึ่งนะครับจะมีการตรวจสอบจากกรมบัญชีกลาง และแจ้งผลผ่านข้อความ SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบสถานะสิทธิ์ ตรวจสอบสถานะสิทธิ์เนี่ยก็คือได้ลงทะเบียนไว้และสามารถยกเลิกการใช้สิทธิ์ได้นะครับนี่ก็เป็นการที่แจ้ง 3 กระบวนการก็คือลงทะเบียน รับทราบผลการลงทะเบียน แล้วก็ตรวจสอบสถานะสิทธิ์นะครับ ทีนี้ในเรื่องของปุ่ม 2 ปุ่มที่ว่าก็จะมีปุ่มลงทะเบียนกับปุ่มตรวจสอบนะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับช่วงเวลายังไม่ถึง 7 โมงเช้าเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ขึ้นว่าฐานข้อมูลสวัสดิการแห่งรัฐปิดปรับปรุงระหว่างช่วงเวลา 19.00 น. ถึงเวลานะครับ 08.00 น.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะหลัง 8 โมงเป็นต้นไปถึงจะเข้าได้นะครับ เดี๋ยวไงลองเข้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับใต้รายละเอียดของคลิปนะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับผมสิ่งที่จะต้องกรอกข้อมูลมีอะไรบ้างตามรายละเอียดนะครับผมนะก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน มีเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์มือถือ มีหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า มีรหัสเครื่องวัดไฟฟ้า มีบิลประจำเดือนนะครับ แล้วก็จำนวนเงินค่าไฟฟ้า จากนั้นเนี่ยนะครับให้ดำเนินการกดยืนยันนะนี่ก็เป็นคร่าวๆสำหรับในเรื่องของการกรอกข้อมูลนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอหลังจากช่วงนะครับผมนะในประมาณ 8 โมงเช้ากว่าๆลองเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เงื่อนไขก็ตามที่บอกไปนะครับผมนะตามที่แจ้งก็คือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อสิทธิ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าตามสถานที่ใช้ไฟฟ้าที่ได้ลงทะเบียนไว้ และเป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดครับ 3 ครับหากใช้ไฟฟ้าจำนวนเงินเกิน 315 บาทต่อเดือน จะไม่ได้รับสิทธิ์และจะต้องชำระค่าไฟฟ้า ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ กรณีลงทะเบียนกับการไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์และไม่ได้เป็นนิติบุคคล หากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนนะครับ ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี 50 หน่วย ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นต้นไปอ่ะนี่ก็เป็นการแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับ แล้วก็แบ่งปันแนวทางสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ การรับทราบของการลงทะเบียนและก็การตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ผมภาพประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับยังไงรายละเอียดก็อย่าลืมตรวจสอบนะครับ ทีนี้ในอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่มนะครับ เรียกว่าตรวจสอบสิทธิ์ เวลาเราคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือก ซึ่งก็จะมี 2 ส่วนก็คือสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็สำหรับพนักงานนะครับ PEA ทีนี้เราก็เลือกเป็นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ตรวจสอบนะครับ ผมก็คือจะใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้ที่มีสิทธิ์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือ แล้วก็นะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะ แล้วก็กดปุ่มนะครับผมนะก็จะดำเนินการตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับผมเอาละภาพประมาณนี้สำหรับรายละเอียดที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับถึงแนวทางวิธีการลงทะเบียน แล้วก็การตรวจสอบสถานะนะครับ ภาพประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวในมีรายละเอียดเพิ่มเติมนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ